นี่เอาผ้าผ้าสะอาดเขาไปวางไว้ในกระตาแล้วก็เอาถุงนั้นได้เลย
เลย
ยังแม่
กระเป๋ามึงเก็บแล้วไป
อ่ะเอาถุงมา
แล้วแล้ว
ลืมของหยังบ่
เดี๋ยวไปช่วยเก็บไป
ซอยอีหลีเหรอ
หลามายกขึ้นบนถนนนี่แป๊บหนึ่ง ไปยก เราเข็นอ้อมทั้งนั้นไป ของอาหาร
อ่ะยิ้มหวานหน่อย
แม่ แม่บอกสบายมาก สบายปะ เออ หนาวบ่บ่
เอา
บ่บอกเลยบ่หนาว
เอา
แม่กินเขา
เย็นดีปะ
เฮ้ยไม่
มามา เออนั่นมองกล่องเลยสิ
ไม่หยังแดงๆ
ถ่ายวิดีโอ
หมากอีหยังบุนี่